สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการหลอมปลอกแขนเวล 10โยกังแบบง่ายๆนะฮะ ต้อง buff ก่อนนะก่อนอื่น buff buff ฮะ ถ่ายเหี้ยเนี่ย buff นะฮะ โอเคฮะ โอเคฮะ เราต้องคุยกับรถเหล็กไหลหลอม item ฮะ นี่นะปลอกแขนฮะ บังกูไอ้ควาย ตอนนี้เราก็เอาหินที่ดีที่สุดที่เราเอามานะฮะแต่ละหินเขาน้อย
หวยวะ
เฮ้ยบัง
อะไรวะ
ค่าชีวิต50ฮะแบบนี้นะฮะตัว off ยังไม่ได้ฮะ ต้องดูการลงของหินนะฮะแบบนี้ off เลยฮะ ไม่ติด
ไก่วะ
เอาไหมฮะ นี่ฮะ ติดไปก้อนแล้วนะฮะ
อ้าวติดตอนไหนวะ
มันเป็นมายากลฮะ ต่อไปก็ลบ10นะฮะ แบบนี้ไม่ติดฮะหินจะเสื่อม
ยังไม่ได้เว้ย
แบบนี้ติดฮะสองก้อนแล้วนะฮะ เป็นการ off แบบโยกังนะฮะ ต้องดูการลงของหินนะฮะ ดูนะฮะ ถ้าเราคลิกไปปุ๊บ ลงปั๊บ อันนี้ยังลงไม่ถึงปั๊บนะฮะ บังเลยควาย
กดดิ
แล้วก็ off ใหม่นะฮะ แล้วก็ใส่หินลงไปใหม่ฮะ แบบนี้ลงปุ๊บกดปั๊บฮะ ติดฮะ เข้าใจไหมครับ
คิดว่าผมไม่เข้าใจครับผมเป็นคนสอนคุณ
ต่อไปนะฮะ เอาหินนี่แล้วกันฮะ การลงของหินนี่ยังไม่ใช่ฮะ อันนี้ลงถูกต้องฮะ off ปุ๊บ
ไม่ติด
อ๋ออันนี้มันดูผิดนิดนึงครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
นั่นลง YouTube แม่ง
นี่ฮะ
ไม่ติดเว้ย ก็ยังจะออฟหน่อยบอกว่าไม่ติดอ้าวยังไม่ได้ออฟเหรอ
ยังไม่ได้ออกฮะ
ขี้โม้ยัง
แบบนี้นะยังลงไม่ถูกต้องฮะ ต้องเอาปลอกแขนไว้ข้างบน ดูนะฮะ
อ๋อ ออฟไว้ยังไม่ได้ออฟ
การลงของหินฮะ อันนี้ลงช้าไปหน่อยดีเลยฮะ กด off ใหม่ฮะ อันนี้ลงเร็วฮะ off เลยฮะ ครั้งสุดท้ายนี่มันจะเป็นการ off ยากเราต้องมีความรู้เรื่องนี้มากฮะ
เนี่ยก็ต้องเกามีไม่งอไม่เคยติด
ตะกี้ off ทวนโชว์ซาไปแล้ว
ข่าวนี้เขาไม่ดูส้นตีนอะไรสักอย่าง เดี๋ยวหินก็จะหมด
ติดแล้วฮะ
ดีใจไหมครับโอ้ไม่สนใจ อย่างนี้เขาเรียกว่าขาดทุนยับเยินนะ
ไม่ครับผมใจร้อนฮะ ต่อไปฮะ ผมจะโชว์ step บวก4ฮะ
ไปอย่าไปโชว์ซื้อนี่หาซื้อดีกว่า
M2 แพงเกินครับ หินแดงหาหินแดงกันฮะ
เดี๋ยวหาหินแดงก่อนนะครับ